คนรวยๆอ่ะเขาก็จะทำงานแบบสามร้อยหกสิบห้าวัน
ถ้าพูดตามตรงคนที่ work life balance ไปไหนไม่ค่อยไกล
พวกเศรษฐีอ่ะหมอไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะหยุดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยซ้ำอ่ะการที่เด็กสมัยเนี้ยเชื่อว่าแบบว่ามี work life balance แล้วเราก็จะ success ได้อ่ะใจหมอไม่ค่อยเชื่อนะ
Dr.Vii Podcast
ตอนแรกอะเราจะได้ยินคำว่า work life balance ในที่ทำงานหนูไม่รู้ว่ามันบัญญัติมาจาก
อืม
gen อะไร gen ไหนเป็นคนพูด
อืม
แล้วมันก็จะว้าวไปมากเลยเออจริงสิว่าเราทำงานเนี่ยไม่ว่าจะ gen ไหนจะอะไร work life balance มันต้องมี
อืม
แต่ Gen Z จะพูดบ่อย เพราะว่า Gen Z อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ข้อไอ้ซีนแรกที่บอกว่า
อืม
Gen Z ทำงานจะยึดความสุขก่อน เพราะฉะนั้น work life balance มันก็ค่อนข้างสำคัญ
อืม
แต่เสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ย คนรวยๆเริ่มออกมาพูดแล้วเฮ้ย work life balance ไม่มีคนรวยคนไหนสักคนทำงานแล้วมี work
ซีเคคุณซี เคใช่ไหมหมอดู
work life balance คุณคุณคุณท็อปด้วยตอนแรกก็มีนะแต่ตอนหลังเพิ่งมาบอกว่า
อืม อ่า
อ่า
ไอความสุขซื้อได้อะไรฟรีๆเออแต่แบบคนรวยเขาบอกมันไม่มี
อ่า
work life balance นะคนรวยทำงานตลอดเวลา
แบบว่าถ้าคนเราอ่ะมันมีมันมีคนหลายแบบ
อืม
มันมีคนที่รักการทำงานอ่ะเขาใช้การทำงาน
อืม
drive ชีวิตอ่ะเขาไม่ได้อยากพักแล้วก็ไม่ได้อยากอยู่เฉยๆคนพวกนี้ก็ไม่ต้องการ
อืม
work life balance แต่ว่าส่วนมากคนพวกนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ
อืม อืม
ถ้าพูดตามตรงคนที่ work life balance ไปไหนไม่ค่อยไกลคือหมายถึงไม่ใช่ไปไหนไม่ค่อยไกล
อ๋อชามเย็นชาม
มันจะแบบไม่ได้เป็นแบบเป็นธุรกิจระดับประเทศไม่ได้คือถ้าเบอร์พวกหนังนั้นอ่ะ
เออ
มันทำงานกันแบบแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยหกสิบห้าวันอยู่แล้วอะ
อืม อืม
แล้วก็น่าจะคิดงานแบบทุกอย่างรันในหัวตลอดเวลาคือหมอเชื่อเขาพูดเรื่องจริง
อืม
หมอไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะหยุดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยซ้ำอะพวกเศรษฐีอะหมายถึงว่าก่อนวันที่เขาจะเป็นเศรษฐีนะแต่สมมติถ้าแบบธุรกิจมันมันรวยจนอยู่ประมาณนึงแล้วเขาก็คงอาจจะหยุดบ้างแต่ก็คงไม่ได้เยอะคนรวยๆอะนั่นแหละเขาก็จะเขาก็จะทำงานแบบสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม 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 อืม
ไม่หยุดเลยไม่เที่ยวไม่พักไม่อะไรทั้งนั้น
อืม
การที่เด็กสมัยเนี้ยเชื่อว่าแบบว่ามี work life balance แล้วเราก็จะ success ได้อะใจหมอไม่ค่อยเชื่อนะเพราะว่าการเริ่มต้นธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งพูดถึงการเริ่มต้นเลยนะ
อืม
คือมันต้องใส่แบบใส่แรงทั้งหมดที่มีอ่ะใส่สมองทั้งหมดที่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองดูอย่างง่ายๆลากลาสหมอว่าเขาก็ไม่ได้ work life balance อ่ะดูดูเขาทำงานหนักนะ
อืม อืม
แล้วความ success คือเขาเป็นเด็กสมัยใหม่เหมือนกันแต่ความ success ที่ออกมามันก็แบบแบบถล่มทลายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สินค้าก็ใช้ดี
หมอหมอดูเบื้องหลังอ่ะก่อนที่เขาจะ set live วันที่เขาขายได้แบบเป็นสิบสิบล้านอ่ะคือแบบทีมทุกอย่างคือแบบทุกคนทุกคนซีเรียสกับสิ่งนั้นมากจริงๆแล้วก็แบบเขาเตรียมงานไลฟ์เดียวเขาเตรียมงานแบบสองสามเดือนเลยนะแล้วก็แบบเตรียมแบบละเอียดมากมันตั้งห้องแบบเป็น war room เลยอ่ะก็คือหมอรู้สึกว่ามันมันไม่ได้แบบไม่ใช่แบบเออวันนี้อยากทำแค่นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างมันจะสำเร็จอ่ะอืม
อืม
แต่ว่าคนที่มี
ความคิดว่าแบบเป็นคนสุขนิยมแล้วก็อยากมี work life balance ก็ไม่ได้เป็นคนที่ผิดนะ
อืม
คือเขาแค่มีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน
เอ
อ่ะอย่างหมอเงี้ยหมอไม่สามารถทำงานเจ็ดวันตลอดกาลได้ เพราะว่ามันมันจะเหนื่อยจริงๆจริงๆหมอเป็นคนแบบเป็นสุขนิยม หมอเป็นคนลักษณ์เจ็ดเคยเคยเรียนเรื่องนพลักษ์ปะ เรื่องนพลักษ์มันจะแบ่งคนเป็นเก้าแบบ ว่าเราเป็นแบบไหน หมอเป็นลักษณ์เจ็ดเป็นพวกเป็นคนสุขนิยมก็คือทำทุกอย่าง เป็นความสุขนำชีวิตก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอ่อก็ก็คือไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นไม่ได้ผิดอ่ะ คือถ้าเราคิดว่าเราดำรงชีวิตด้วยวิธีนี้แล้วเรามีความสุขก็โอเค เราอาจจะไม่ได้อยากเป็นมหาเศรษฐี อาจจะไม่ได้อยากเป็นยูนิคอร์น <laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราตั้งคำถามกับชีวิตยังไง แล้วเราอยากไปจุดนั้นยังไง ไม่ใช่ว่าแบบอยากให้บริษัทเราใหญ่โต ไอ พี โอ เข้าตลาด แต่ว่าเราจะยังมา work life balance อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ เราก็คงต้องทำงานหนักกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็ต้องสอดคล้องกัน
อืมคุณหมอคิดว่าคนสมัยเก่าเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยไม่ค่อยมีความครีเอทีฟแต่ว่ามีความทำงานแบบทำแล้วทนแล้วทานสูง แต่ว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยความครีเอทีฟในงานสูงมาก แต่ว่าทำงานไม่ทน หมอคิดว่ามีส่วนจริงไหม
ก็จริงนะ คือเด็กคนสมัยเก่าเขาก็ เขาก็ไม่ได้เสพอะไรเยอะเท่าไง คือความครีเอทีฟมันเกิดจากการที่เราเสพสื่อเยอะๆนะถูกไหมล่ะเสพศิลปะประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะรูปถ่ายวิดีโอหนัง หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ป่ะแต่คนสมัยก่อนนะเขาไม่ได้มานั่งเขาไม่ได้ดูหนังเยอะเท่าคนสมัยนี้ด้วยซ้ำอ่ะ เขาไม่รู้มุมการตัดต่อแสงเงา mood tone อะไรทั้งนั้นอ่ะเขาก็ทำแบบที่เขาคิดว่าสวยอ่ะ แต่ว่าเด็กสมัยนี้เขาเขาก็รู้เยอะขึ้น เขาก็แบบมีสไตล์มากขึ้น ไปดูฝรั่งทำอะไรเงี้ยเขาก็มีความครีเอทีฟมากกว่า แต่ว่าทำงานทนหรือไม่ทน หมอคิดว่า มันก็คงเป็นแบบเป็นที่ทำงานที่ไม่ตอบโจทย์เขามากกว่า
แต่เรื่องความซื่อสัตย์หมอว่าคนสมัยเก่าซื่อสัตย์กับที่ทำงานมากกว่าคนยุคใหม่ไหม
ซื่อสัตย์นี่พูดถึงอะไรขโมยเงินเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ถึงเขาบอกนะคือความรักองค์กรแบบว่าซื่อสัตย์กับองค์กรอะไรอย่างเงี้ยคือหนูอาจจะมองเขาเรียกว่าซื่อสัตย์มันเป็นศัพท์รวมๆ
อ๋อ อ๋อ
loyalty เออ loyalty ในในที่ทำงานเนี่ย
loyalty หมอคิดว่าคนสมัยเก่าอ่ะ จริงๆอาจจะไม่ได้มี loyalty เยอะอย่างที่คิดแต่ว่าด้วยความที่เขาต้องการความมั่นคงอ่ะ
อืม อืม
เขาจะเขาจะซื่อสัตย์ภักดีหรือไม่ก็ไม่รู้แต่เขาไม่กล้าไปไหนเขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่กล้าออกจาก
อ่า
comfort zone
อ่าฮะ
แต่เด็กสมัยใหม่เนี่ยมันมันแบบมันมันกล้ากล้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองหมอคิดว่าเป็นเป็นมุมนั้นมากกว่า
อ่า อ่า
อืม
หนูติดใจอยู่ประโยคนึงคือที่คุณหมอบอกว่าเจนแต่ละเจนไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเวลาถ้าจะลางานหรือจะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนยุคเก่าหน่อยแบบไปไหนทำอะไรจะลาไปทำอะไร
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีความ flexible เหมือนคนรุ่นใหม่ๆ
อืม
ทีนี้เนี่ยคนใหม่ก็จะมองว่าเรื่องการลางานเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นสิทธิที่เขาควรจะได้รับตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
อืม
คุณหมอคิดว่าไอ้คำว่าสิทธิ มันควรใช้ในงานได้มากน้อยแค่ไหนในมุมมองของหมอมันควรใช้กรณีไหนเพราะว่าแต่ละเจนในเมื่อมันคิดไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ มันจะหาทางออกยังไง
พูดถึงการลางานใช่ป่ะใน part นี้เหรอ
อืม อืมใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนอ่ะสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือสิทธิต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบจริงๆแล้วอ่ะไอ้เจ๊คนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเราจะลาไปไหนด้วยซ้ำเพราะว่ามันนั่นคือเรื่องส่วนตัวคุณกำลังข้ามเส้นส่วนตัวกันนะใครเป็นผัวเป็นเมียเป็นอะไรมันจะรู้หมดมันเป็นมันเป็น
อืม อืม
culture ของวัฒนธรรมของเราอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้สิ่งนั้นมันเริ่ม
อืม
fade ไปไง
อืม
คนก็เริ่มห่วงความส่วนตัวมากขึ้นด้วยความที่เขาอาจจะแบบเล่นโซเชียลมากขึ้นเขาเริ่ม แบบเริ่มกลัวมิจฉาชีพเริ่มมีความ privacy เริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เรื่องสิทธิส่วนบุคคลมันก็เลยเริ่มแบบเป็นประเด็นที่ถูกชูขึ้นมามากขึ้น
อืม
อ่าถามว่าแล้วเขามีสิทธิ์ลาแค่ไหนเขาก็ควรจะมีสิทธิ์ลาเท่าที่สิทธิ์เขาเขาได้
อืม
โดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องบอกใคร
เออ
อืมแต่ว่าอ่าไม่รวมว่าสมมติว่าถ้าคุณลาป่วยสมมติกฎบริษัทต้องมีใบรับรองแพทย์หรืออะไรเงี้ยก็คือคุณก็ต้องทำตามกฎไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม หมอคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่มีเรื่องของ generation เข้ามา หมอคิดว่า Gen Z เป็นคนก่อวอร์ดนะ
ก่อวอร์ดคืออะไร
ก่อวอร์ดแบบว่าแบบ
สร้างปัญหาเหรอ
เขาเรียกว่าก่อวอร์ดในเรื่องของว่า gen นั้นเป็นอย่างนี้ gen นี้เป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วแบบ gen
คอนเทนต์มันมาจากไหนล่ะ
คอนเทนต์เริ่มแรกที่เราเห็นเห็นกันมาจากไหนนะ
Gen Z หรือเปล่าล่ะ Gen ไหนก็ Gen นั้นแหละหมอไม่รู้หมอไม่เคยแกะเรื่องนี้
เออสิ่งเนาะ
แต่จริงๆก็
เออ
เอาหมอว่า Gen Z
Gen Z
อันอันนี้เดามั่วๆนะ
เดาเพราะว่าแบบเรียกร้องเยอะ
ไม่มันเป็นกลุ่มคนที่ชอบชอบมีคำอะไรใหม่ๆอ่ะ
อ่า
มี
ศัพท์บัญญัติขึ้นมาเอง
ศัพท์บัญญัติใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆเทรนด์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะอ่ะเพราะเราอยู่กันมาตั้งนานเราก็ไม่เคยรู้สึกว่ามันต้องมีคำว่า
อ่า
generation gap
อืม
พอมันใหม่มันก็แต่มันก็พูดไม่ได้หรอกว่าเราต้องไป search ก่อนต้องไปหาความรู้ก่อน
อ่า
<laughs> เรื่องนี้บอกไม่ถูก
ยุคคุณหมอมีแบบนี้ไหมคะ เอาลูกคนอื่นมาลงว่าเป็นลูกของเราแบบใช้ iPhone ซื้อของแบรนด์เนมมายุคยุคหนูเนี่ยมีซื้อขายลูกเป็นแบบนี้เลยนะ
เอ้ยหมอเพิ่งเห็นใช่แล้วก็งงงงอ่ะว่าเด็กพวกนี้เขาทำไปทำไมแล้วก็จะมีคนจ้างกับคนรับจ้าง
ใช่ไหมเนี่ยเพิ่งคุยกันไปอ่ะ ใช่ขนาดนั้นเลย ใช่ขนาดนั้นเลยแล้วหนูก็เลยหนูยังนั่งคิดอยู่ว่าแค่แคปหน้า
เออ
Apple Music Apple ไปว่าฟังเพลงไหนอ่ะได้แล้วรูปละห้าบาท
เออ
รูปละสิบบาทได้แล้วหนูยังคิดหนูทำดีไหมเนี่ย
น้องชายหมอเงี้ยไปนิวซีแลนด์
เออ
ถ่ายรูปถ่ายอะไรตัวมันเองก็ไม่ไม่ค่อยได้ลงนะเพื่อนเอาไปลง
ก็เลยไม่รู้ว่าเจนเจนคุณหมอเก่าๆที่ผ่านมามันมีไหมแต่ว่าของเออเนี่ยเจนเจนหลังๆมาที่หนูเริ่มเห็นเด็กๆทำกันคือเป็นแบบนี้
ไม่มี เออเขาดูซีเรียสกับกับโซเชียลของเขามากเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ถึงบอกว่าโซเชียลมีผลมากๆเลย
เออน่ากลัว
ว่า กลายเป็นว่าชีวิตของเขาจริงๆอ่ะไม่ได้อยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยออฟไลน์ชีวิตเขาอยู่บนออนไลน์แล้วต้องมีคนมาคอม
ใช่
มันเริ่มเหมือนหนังไซไฟสมัยก่อนที่เราดูอะแบบมนุษย์ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกจริงๆอะไรเงี้ยเป็นโลกเสมือนขึ้นมา
เมนต์ อ่า แล้วก็นั่นแหละ
เออ อืมน่ากลัว
แล้วหนูก็ยังเห็นคนโพสต์แบบโพสต์ด่าอยู่เลยว่าแบบโอ้ยใช้ชีวิตติดหรูนี่ไม่ใช้อะก็มี
ก็รูปเขาซื้อมาไง
เออเนี่ยก็เนี่ย
กี่บาทรูปเท่าไหร่ห้าบาทเหรอ
ก็แล้วแต่กลุ่มอะค่ะแต่หนูเห็นถ้าเกิดเป็นแคปเป็นว่าแค่เห็นเป็น iPhone เป็นกลุ่มขายซื้อใช่ไหมเธอเคยเห็นปะซื้อขายกันเลยอะ
มีกลุ่มเลยเหรอ
แล้วบางคนมีกระเป๋าถึงกระเป๋าแบรนด์เนมอยากได้มุมไหนทักเลยบีบมาเลยอยากได้มุมไหน
อ๋อ เอาบีบได้ด้วย
อยากได้หงายข้อมือหรืออะไรข้อมือหรือจะเอานาฬิกายี่ห้ออะไร
อ๋อ
บีบได้เลยเดี๋ยวถ่ายแล้วส่งให้แล้วเธอก็เอาไปลง
เขาอวดเหรอเขาทำไปเพื่อเขาอวดเหรอ
เขาอวดใช่
เพื่อการยอมรับเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไรแต่ว่าคิดว่าการได้อวดอะไรแบบนี้มันเป็นเหมือนบอกบ่งบอก taste ไลฟ์สไตล์ปะว่าแบบ taste ดีใช้ iPhone ไม่ได้ใช้ Android นี่ไม่ได้เหยียดคนใช้ Android นะแต่ต้องต้องยอมรับว่าพอใช้
เออ
iPhone แล้วมันดูแบบเป็น feel เด็กๆอะความคิดเด็กๆอะคนเรา
เออ
อายุเยอะๆอย่างเราทั้งหลายที่แบบเป็น gen เก่าๆก็คงคิดว่าโทรศัพท์มันใช้งานได้ก็ตามนั้น
เออ
ใช้งานตามความชอบไม่ได้ใช้เพราะว่ามันหรูทุกวันนี้หนูก็ไม่ได้มองว่า
อืม อืม
iPhone มันหรูนะ
อ่า
หนูก็ยังใช้ iPhone สิบสอง อยู่แต่แบบเด็กๆเขาจะแบบหนูว่าหน้าจอต้องเป็น
เออ
iPhone ถ้าแคปเป็น Android ก็คือไม่ลง
แคป
แคปลง Story ไอ จีแคป
แคปคืออะไรวะหมายถึงว่าหมาย
แคปหน้าจอ capture หน้าจอว่าฟังเพลงนี้อยู่
แล้วมันจะ แล้วมันจะเห็นว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือเขาเรียกว่าหน้าจอ iPhone นะมันจะเป็นแบบว่าเนี่ย
อ๋อหน้าจอไม่เหมือนกัน
อ่าใช่มันจะไม่เหมือน Android แบบ
แล้วแคปแล้วไปทำอะไรต่อ
สมมติแคปแคปปุ๊บเป็นเพลงอะฟังเพลงนี้แล้วไปลงใน story เออเหมือนแบบกำลังฟังเพลงนี้อยู่นะ
อ๋อ อ๋อ
เออ คือแค่เห็นว่าเป็น iPhone ใช้ iPhone ส่งรูปให้แล้วจ้างคนบอกว่าพี่พี่เอารูปหนูไปตั้งหน้าจอหน่อยแล้วแคปมาให้เป็นหน้าจอหนูหน้าจอเป็นรูปหน้า
เพื่ออะไร
หน้าคนจ้างก็เหมือนเป็นแบบโทรศัพท์ตัวเองมีรูปหน้า
แฟนกันเหรออ๋อเหมือนลูกตัวเองจริง
รูปหน้าจอตัวเองทั้งนั้นเอออะไรอย่างเงี้ยก็ขายขายเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ๆอ๋อ
เออเขาอย่างนั้นหนูก็เลยตลกดี
เออเออ
<laughs> แก่เกินจะแบบว่าจะมาอะไรพวกนี้
แล้วแล้วเด็กพวกนี้พอวันหนึ่งเขาโตขึ้นเขาจะมานั่งเล่าเหมือนเราไหมว่าแบบตอนเด็กๆทำอะไรไปวะแบบมานั่งซื้อขายรูปอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
หนูหนูไม่หนูไม่เล่าว่าหนูอาย <laughs> ตอนเด็กหนูก็ใช้โทรศัพท์จีนแดงธรรมดาหนูก็ไม่รู้สึกว่าต้องมีความขวนขวายว่าแบบมันจะต้อง
เออ
iPhone สมัยก่อนสมัยหนู iPhone สี่มาแรง
อ๋อ
iPhone สี่ สี่ เอส iPhone สามหนูก็ไม่รู้สึกว่าการไม่ได้ใช้
เออ
iPhone เป็นปัญหาในชีวิตนะ
เพราะเมื่อก่อนตอน iPhone สามคนยังไม่ใช้เยอะ
ขนาดคอมหนูยังเพิ่งมาใช้ตอนทำงานเลยหนูไม่รู้สึกว่าของพวกนี้มันแบบว่าต้องแบบต้องอวดอะไรขนาดนั้นไงเออหนูก็เลยไม่เข้าใจเด็กสมัยนี้
เออ อืม เออ หมอก็ไม่เข้าใจ
เลยสักนิดนึง
หมอเพิ่งเคยได้ยินเรื่องเนี้ยแหละเพิ่งเพิ่งได้ยินไม่นานเนี้ยแหละ คนรวยๆอ่ะนั่นแหละเขาก็จะเขาก็จะทำงานแบบสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม อืม
ไม่หยุดเลย
อืม
ไม่เที่ยวไม่พักไม่อะไรทั้งนั้นถ้าเราคิดว่าเราดำรงชีวิตด้วยวิธีนี้แล้วเรามีความสุขก็โอเคเราอาจจะไม่ได้อยากเป็นมหาเศรษฐี
อือฮึ
อาจจะไม่ได้อยากเป็นยูนิคอร์นหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราตั้งคำถามกับชีวิตยังไง
เพราะว่าการเริ่มต้นธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งคือมันต้องใส่แบบใส่แรงทั้งหมดที่มีอ่ะใส่สมองทั้งหมดที่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย
Dr.Vii Clinic.